ในสภาผู้แทนราษฎรของไทยที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยเกิดการลงไม้ลงมือใส่กัน เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2547 ได้เกิดศึกฟาดปากข้ามรุ่นกลางห้องประชุมสภา เมื่อพลตำรวจเอกประทินสันติประภพ อดีตอธิบดีกรมตำรวจขณะดำรงตำแหน่งสวกรุงเทพ ได้เดินตรงเข้าไปสาวหมัดต่อยบริเวณใบหน้าของนายอดุลวันชัยธนวงศ์สวแม่ฮ่องสอน เนื่องจากการขัดแย้งเรื่องการอภิปรายสถานการณ์ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส แต่ต่อมาพลตำรวจเอกประทินแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งสวในที่สุด จากเรื่องต่อยมาถึงเรื่องการกระโดดถีบใส่กัน เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2551 ระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ภายหลังจากที่นายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ สสสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์ ได้ท้ากลางห้องประชุมให้สมาชิกพรรคพลังประชาชนเข้าชื่อถอดถอน หากเห็นว่าการขึ้นเวทีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขัดรัฐธรรมนูญ พร้อมมีการท้าดวลนอกสภา เมื่ออภิปรายเสร็จ นายการุณโหสกุล สสกรุงเทพ พรรคพลังประชาชนในขณะนั้น ได้เข้ามากระโดดถีบก้นนายสมเกียรติ แต่นายสมเกียรติเอี้ยวตัวหลบทัน ทำให้ถูกเพียงเฉียดเฉียด ก่อนที่จะตามมาด้วยการด่าทอใส่กัน ร้อนไปจนถึงนายชัยชิดชอบ ต้องเข้ามาห้ามศึกครั้งนั้น สุดท้ายเรื่องนี้มีคำพิพากษาตัดสินลงโทษนายการุณ โดยให้รอลงอาญาไว้2 ปี พร้อมลงข้อความขอขมาผ่านสื่อ และไม่นานมานี้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา กับกรณีภาพโป๊โผล่กลางจอโทรทัศน์ในห้องประชุมรัฐสภา ถือเป็นเรื่องฉาวที่น่าอับอาย ซ้ำยังมีกรณีนายณัฐบรรทัดฐาน สสพรรคประชาธิปัตย์ ที่ปรากฏเป็นข่าวว่าแอบเปิดดูรูปโป๊กลางห้องประชุมสภา ซึ่งต่อมาได้ออกมายอมรับว่าเปิดดูเพื่อลบทิ้ง หรือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กับกรณีที่นางสาวรังสิมารอดรัศมี สสสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์ได้ประท้วงว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรี มีพฤติกรรมคล้ายคนเมา ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมหยอกกลับว่าไม่ได้เมาเหล้าแต่เมารัก จากนั้นจึงตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไป จนในที่สุด ร้อยตำรวจเอกเฉลิมสรุปสาเหตุหน้าแดงของตัวเองว่าป่วยด้วยโรคก้านหูอักเสบ จึงเห็นว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรนั้น นอกจากจะสะท้อนจริยธรรมแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงความคุ้มค่าของเงินภาษีที่ประชาชนจ่ายไปเป็นค่าเงินเดือน ต้องคิดดูว่าคุ้มหรือไม่ที่จะจ่ายให้กับสสที่มีพฤติกรรมไม่น่าดูเช่นนั้น